มาดูเรื่องของ สี่จี กันบ้างครับ หลังจากที่รัฐบาลไฟเขียวนะครับอนุมัติให้คณะกรรมการกิจการโทรคมนาคม กิจการกระจายเสียง และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทชนะครับเดินหน้าเปิดประมูล สี่จี ได้ และกสทชครับยืนยันว่าตอนนี้พร้อมจัดการเปิดประมูลในปลายปีนี้แน่นอนครับทำให้ตอนนี้ตลาดโทรคมนาคมนั้นเริ่มกลับมาคึกคักทันที โดยผู้ให้บริการรายใหญ่ๆ อย่างทั้ง เอ ไอ เอส นั้นก็ได้เริ่มต้นโดยการเปิดบริการรูปแบบ Super Wi-Fi ครับเพื่อที่จะรองรับกับสังคม digital economy เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนหรือว่า เอ ไอ เอส ได้ประกาศเปิดให้บริการ Super Wi-Fi ซึ่งมีความเร็วสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ เมกะบิตต่อวินาที ซึ่งความเร็วดังกล่าวนั้นเป็นความเร็วในการรับส่งข้อมูลบนโทรศัพท์มือถือเคลื่อนที่นะครับที่เร็วกว่าระบบ สี่จี โดยนายปรันธานะครับศรีลีลพนังนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายการการตลาดของ เอ ไอ เอส ก็บอกนะครับว่า เอ ไอ เอส นั้นได้เปิดให้บริการ Super Wi-Fi ที่นี่ทั้งสิ้น สองพัน จุด โดยให้บริการในห้างสรรพสินค้าและร้านอาหาร เช่น แมคโดนัลด์ทั่วประเทศ และมีแผนการขยายบริการเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน จุด ภายในปลายปีนี้ครับบริการนี้ถือว่าจะมาช่วยในการตอบสนองให้พฤติกรรมใช้ของผู้บริโภคนะครับที่นิยมใช้งานอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง โดยเน้นในพื้นที่ในอาคารที่เป็นหลักครับเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า เอ ไอ เอส ในระหว่างที่บริษัทรอการประมูล สี่จี ที่จะเกิดขึ้นในปลายปีนี้แต่เราไปฟังเสียงของคุณปรัตนากันนะครับในเรื่องนี้
ความตั้งใจของ เอ ไอ เอส ก็คือว่าเรามีความเชื่อว่าวันนี้ไลฟ์สไตล์ของคนเนี่ยเปลี่ยนไปมาก ในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทุกที่ทุกเวลาเนี่ยมีความจำเป็น โดยเฉพาะยิ่งพื้นที่ที่อยู่ในอาคารยกตัวอย่างเช่นห้างสรรพสินค้าร้านอาหารและอื่นๆนะครับการที่เราเตรียมเครือข่าย Wi-Fi เนี่ยเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย
ครับและนอกจาก เอ ไอ เอส นั้นจะรุกกันให้บริการแบบ Super Wi-Fi แล้วนะครับผู้ให้บริการมือถือรายอื่นๆ อย่าง TrueMove H หรือว่า ดี แท็ก เองนะครับต่างประกาศลงทุนติดตั้งบริการ Wi-Fi เช่นกัน เช่น True นะครับตอนนี้ได้ให้บริการ True Wi-Fi กว่าแสนจุดทั่วประเทศ รวมถึง สามจี สามบี นะครับ ที โอ ที เองหรือว่า ดี แท็ก ก็เป็นการตอบสนองเรื่องของวิถีชีวิตการใช้อินเทอร์เน็ตไร้สายที่เพิ่มมากขึ้นครับแต่ก็ยังเป็นความเร็วในระดับปกติ